นี่ขนาดว่าปีที่แล้วปลดคนกันเยอะแล้วนะฮะ ปีนี้ยังเริ่มสตาร์ทกันออกมายังไม่จบมกราคมก็ปลดกันแล้ว และในที่สุดก็ถึงคิวสถานีโทรทัศน์ข่าวชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นระดับตำนาน 45 ปี ไม่ว่าจะเป็นระดับตำนาน 99 ปี ปลดคนครับ Comcast พูดชื่อนี้คนไม่รู้จักหรอก แต่ถ้าหากว่า Comcast เนี่ยเป็นเจ้าของของบริษัท NBC News อันนี้ผมว่าทุกคนที่อยู่ในอเมริกาจะรู้จักกันดีนะครับ และจะบอกให้นะครับว่า NBC News เนี่ยนะฮะเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกที่ใช้ระบบสี ไม่ใช่ขาวดำด้วยนะฮะเนี่ย NBC เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งแรกของโลกที่ใช้ระบบสี หรือมีทีวีสีเกิดขึ้นครั้งแรกก็คือ NBC News นะครับ เปิดกิจการมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะจนถึงปีนี้ 99 ปีฮะเพราะว่าก่อตั้งในปี 1926 นะถ้าใครเคยไปที่อะไรครับ ตึก Rockefeller ในนิวยอร์กแล้วมองขึ้นไปเลยครับ นั่นแหละฮะคือสถานีโทรทัศน์ NBC News นะครับ ซึ่งก็จะมีสถานีโทรทัศน์ในเครือของเขาเช่น CNBC เป็นช่องที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่ใหญ่แล้วก็ชื่อดังนะฮะในอเมริกาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านี่คือสำนักข่าวแรกเลยนะฮะตำนานระดับ 99 ปี และเป็นผู้ที่เปิดเกมทำทีวีสีแห่งแรกของโลกเนี่ยนะครับ บอกว่าต้องปลดพนักงานคนเบื้องต้น อาจจะเป็นชุดแรกก็ได้ 50 คน เห็นไหมฮะปลด 50 คนแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าในรายละเอียดต่อไปว่าทำไมถึงปลด 50 คนสำหรับค่ายนี้ ส่วนค่ายที่ 2 ก็ประกาศกันวันนี้แหละครับ CNN บางคนเรียกว่า C เห็นเห็นนะครับ CNN นี่ชื่อย่อมาจาก Cable News Network หลายคนรู้จักนะฮะผมเชื่อว่ารู้จักแบรนด์นี้ระดับโลกเลยนะฮะ เป็นสถานีข่าวโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิก ในสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเคเบิลทีวีถูกไหมครับ และ CNN เนี่ยจะเป็นแบบบอกรับสมาชิกเพราะคนจะดูได้ต้องเป็นสมาชิกเสียค่าเคเบิลนะครับ CNN ก็บอกเหมือนกันครับว่าจะปลดพนักงานหลายร้อยคน อันนี้มากกว่า NBC News เพราะ NBC News บอก 50 คนล็อตแรกใช่ไหมฮะ แต่ CNN บอกหลายร้อยคนขึ้นไปเลย จากพนักงานในปัจจุบัน 3,500 คน ซึ่ง CNN ก็เปิดสถานีแล้วก็ถ่ายทอดไปทั่วโลกมา 45 ปีนะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่ระดับตำนานของโลกในอเมริกา เริ่มปลดพนักงานกันตั้งแต่จะบอกไก่โหก็ได้ คือปี 2025 เพิ่งผ่านมาได้แค่ 22-23 วันเองนะครับ ทั้งสองของสำนักข่าวทั้งคู่ใจตรงกันตรงที่ลดค่าใช้จ่าย ยังไงก็ต้องคุมต้นทุน ยังไงก็ต้องลดค่าใช้จ่าย ยังไงเศรษฐกิจของอเมริกาตอนนี้กำลังเข้าสู่ขาลงแบบค่อยเป็นค่อยไปที่เรียกว่า soft landing เพราะฉะนั้นรายได้จากโฆษณาก็ดี รายได้จากสมาชิกในการบอกรับก็ดีเนี่ยนะครับยังคงไม่เห็นสัญญาณที่กลับมาเลย เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องคุมค่าใช้จ่ายนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะลดต้นทุนในเรื่องอื่นด้วยก็คือย้ายนะสถานที่ผลิตรายการข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่น CNN ก็มีสตูดิโอเนี่ยอยู่ในวอชิงตันดีซีอยู่ในนิวยอร์กเนี่ยนะฮะก็จะย้ายเกือบทั้งหมดนะฮะไปที่แอตแลนตาซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของ CNN เพราะเขาจะคุมค่าใช้จ่ายได้ดีกว่าถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งที่ทั้งสองสถานียักษ์ใหญ่ของโลกระดับตำนานเจอคืออะไรทราบไหมฮะ ไอ้ที่เรากำลังดูกันเนี่ยดูผมเนี่ยนะฮะระบบสตรีมมิ่งข่าว ซึ่งตอนนี้กลายเป็นระบบที่แข่งขันกันแบบรุนแรงอย่างมากๆ แน่นอนครับทุกคนจะยอมรับว่าตอนนี้แทบจะไม่มีใครดูทีวีกันเลยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นคอนเทนต์คือถ้าเรามองในแง่ของเนื้อหาหรือคอนเทนต์มันจะเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าช่องทางที่มันปล่อยไปเนี่ยเดี๋ยวนี้มันแตกต่างกัน เพราะช่องทางในการรับรู้รับทราบรับดูรับชม คนดูทีวีน้อยลง แต่หันมาดูในระบบของออนไลน์มากยิ่งขึ้น ผ่านระบบที่เรียกกันว่า Live Streaming นะฮะดังนั้นการ Live Streaming ในอเมริกาตอนนี้ก็แข่งขันกันแบบรุนแรงอย่างมากๆนะครับก็เลยทำให้2สำนักข่าวนี้นอกจากจะคุมต้นทุน ปรับรูปแบบธุรกิจไปเป็นเรื่องของการผลิตเนื้อหาสาระและบริการระบบสมาชิกในแง่ของดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการปรับโครงสร้างของธุรกิจทั้งหมดก็ต้องเกิดขึ้นด้วยนะฮะและมีคนก็พูดเล่นติดตลกแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องจริงนะฮะเสร็จศึกนะ ก็จัดการเลยครับเพราะอะไรฮะเพราะ อีเวนต์สำคัญที่เพิ่งจบไปก็คือ 20 มกราคม การเข้ารับตำแหน่งสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์คนที่ 47 พอจบเรื่องนี้ปั๊บเห็นไหมก็เดินเกมปลดคนลดค่าใช้จ่ายทันทีนะครับดังนั้นสิ่งที่จะเห็นได้ข้อสรุปจากตรงนี้ก็คือว่าการ disruption หรือการสะดุดหยุดลงเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของผู้ชมผู้รับฟังติดตามข่าวสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เปลี่ยนไปหมดแล้ว และเทคโนโลยีที่มาใหม่แข่งขันกันสตรีมมิ่งกันแบบชนิดที่สถานีก็สตรีมมิ่งได้นะครับนักข่าวก็สตรีมมิ่งได้นะฮะผู้ประกาศข่าวก็สตรีมมิ่งได้อีกเหมือนกันนะฮะรวมถึงสื่อที่ไม่ได้เป็นมวลชนแต่เป็นสื่อบุคคลก็สตรีมมิ่งไลฟ์ได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็เลยทำให้หลายคนตอนนี้ต้องเข้าใจครับว่ามันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วจนเหลือเชื่อจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าสื่อใดต่อไปนี้น่าเชื่อถือมากกว่ากัน <coughs> ฟังดีๆนะฮะ ผมให้เลือก2ตัวเลือก ท่านผู้ชมคิดว่าสื่ออะไรต่อไปนี้น่าเชื่อถือน่าติดตามมากกว่ากันระหว่างสื่อมวลชนกับสื่อบุคคล ฟังดีๆแล้วแยกให้ออกนะฮะ <coughs> สองสื่อต่อไปนี้อะไรน่าติดตามน่าเชื่อถือมากกว่ากันระหว่างสื่อมวลชนกับสื่อบุคคล นะถ้าไม่เข้าใจผมจะบอกให้นะฮะสื่อบุคคลก็คือคนทั่วๆไปที่จับมือถือขึ้นมาแล้วก็ไลฟ์รายงานแล้วก็จะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าสื่อมวลชนนั่นคืออาชีพของความเป็นสื่อสารมวลชนมาตลอดหรือว่าอาจจะเป็นอาชีพในปัจจุบันก็ได้แล้วก็อาจจะมีสังกัดกับสำนักข่าวอะไรก็ว่าไปนี่คือความแตกต่างของสื่อมวลชนกับสื่อบุคคลงั้นถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมเชื่อใครน่าเชื่อถือกว่ากันระหว่างสื่อมวลชนกับสื่อบุคคลส่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ